ตอนเกาหลีฟีเวอร์ อ้ายน่ารักมาก
อายรูปนี้ก็เป๊ะเวอร์ โอ๊ยหล่อละลาย
ฉันชอบเขามานานแล้ว ฉันมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับเขาเลยนะ พัดป้ายไฟ ป้ายชื่อ พวงกุญแจ มีหมด
ฉันมีเยอะกว่าอีก ทุกอย่างที่เกาหลีมี ฉันมีหมด เสื้อ เสื้อกั๊ก หมวก ถุงเท้า สายรัดข้อมือ ฉันจัดเต็ม
ทำไมพวกเธอมีแต่ของแบบนี้นะ เกาหลีฟีเวอร์ขนาดนี้ต้องฟีเวอร์ไปถึงข้างใน นี่ไง ชุดชั้นในสไตล์เกาหลี ไม่ต้องบินไปซื้อถึงเกาหลีก็มีได้ น่ารักทั้งนั้นเลย เกาหลีทั้งข้างนอก เกาหลีทั้งข้างใน เห็นไหมแค่นี้ก็เกาหลีฟีเวอร์ไปทั้งตัวแล้ว